สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา นานแล้วนะครับ ใน YouTube จะมีลงบ้างก็ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับ แต่ YouTube ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับวันนี้ก็เลย เอาคลิปมาอัปเดตหน่อยครับ คลิปดักลอบปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดักลอบเอ้ยไปกู้ลอบ กู้ลอบปลาช่อนกัน ปกติแล้ว ลอบปลาช่อนนี้หน้าหนาวจะไม่ค่อยเข้านะครับก็จะ เข้าบ้างมันจะไม่เข้าดีเหมือนช่วงแบบ ฝนลงแรกๆอะเนาะ แต่ก็ มีตัวครับ ไป ไปลุ้นกันครับ อ่ะลูกแรกนะครับ ดักหัวกะโหลกเลย ลูกแรกนะกระสอบยังว่างเปล่านะครับ มีไหมมีไหม อ่ามีรอยชนนะครับ มีรอยชนมีรอยชน มีตัวครับมีตัว โอ้ย เดี๋ยวก็ออกเถาวัลย์ น่าไซส์สวยนะครับ หน้าหนาวนะ ยังมีเข้านะครับ ไซส์สวยอยู่ มาตรงนี้มีสองลูกนะครับใกล้ๆกัน มีแต่รอยช้างนะครับ เนี่ยแหลกไปหมดโอ้ เอ้ยหลังเปิด สองลูกคู่นะครับ เนี่ยหลังเปิดทั้งคู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวยก เดี๋ยวยกดูทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาปลาออกทีเดียว น่าจะเป็นปลาชนนะครับ หลังเปิดหลังเปิด นั่นไงเออใส่ โอ้ครับ ดูลูกนี้กัน เอาแล้วลูกนี้ก็ปลานะครับ เออสองตัว เออ โอ้ ใส่ครับ โอ้สวยๆเลย ว้าวสุดยอด ไปต่อครับลูกที่สี่นะครับ เหมือนเหมือนจะมีรอยชนเหมือนกันนะครับ เนี่ย น่าจะมีลุ้น อ่า ดูแต่ละตัวครับ อือโอ้ ใช้สวยๆกันเลยนะครับ ไปต่อครับ ตรงนี้เป็นลูกยาวนะครับ เป็น ชุดนี้จะมีไม่กี่ลูกครับทำลูกยาว เนี่ยครับมีรอยชนนะครับ เอาเอา เนี่ย มีรอยชนนะครับ ตุงๆอยู่ มีลุ้นมีลุ้น ไปกลับเหรอ กลับ หอยสง โอ้โห กลับหมอไทย เมื่อกี้ ผมกู้มาลูกหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายนะครับ มีแต่ไอ้กลับเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่ได้เอานะผมปล่อยหมด อันนี้ก็ มีปลาช่อนตวงอันนี้น่าจะเอาปลาช่อนตัวนี้ตวงแล้วก็ไอ้กลับตัวนี้ตวง นอกนั้นตัวเล็กครับปล่อยหมด เอา ไปกันต่อนะครับ เนี่ยลูกนี้ก็มีรอยชนนะครับที่กู้มาประมาณ ห้าลูกหกลูกแล้ว ก็ มีอยู่ลูกเดียวนะครับที่ไม่ได้ปลาช่อนมันมีแต่ไอ้กลับเนาะผมลูกนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้เอาลงนะ เนี่ยครับมีตัวครับ ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาได้ มันสี่ขีดครึ่งโลได้ ใจนี้เอาได้แล้วครับ แน่ลูกนี้มองหารอบไม่เจอนะครับ น้ำมันขยับขึ้นนะครับน้ำท่วมรอบ เนี่ย ดูตาข่ายครับดูรอยตาข่ายตุงๆอยู่นะน้ำท่วมเนี่ย เหมือนเขาขึ้นหายใจได้นะครับ อ่ะ มีนะครับ ใจสวยอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบโลอยู่ครับ ไปลูกต่อไปนะครับ เออหลังเปิดตั้งแต่ไกลเลยนะครับ เอ้ยตัว ดูครับน้ำใส มองเห็นเปล่าไม่รู้ ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลย เห็นแน่ เนี่ยครับ ใช้ใช้โลนะครับ อ๋อ สวยงามครับ หน้าหนาวนะเนี่ย ไปกันต่อครับ เมื่อกี้ก็กู้ลูกนะครับไม่มีไม่มีปลาช่อนนะมีเต่าก็ปลายกลับ ก็ ผมก็ไม่ลงนะครับ เนี่ยลูกนี้มีรอยชนอีกแล้วครับ ผมก็แค่จะบอกให้ฟังเนาะแต่ผมก็จะเลือกเอาลูกที่ปลาเข้าปลาช่อนเข้า ลง ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว โอ้ใสครับใสสวยครับ อืม โลกว่านะครับตัวเนี้ย สวยงามครับ อ้าวรอบลูกนี้หายไปไหนอ่ะ อ้าวโดนเหยียบ โอ้โห ที่เป็นร้อยไร่ โน่นทางเดิน โหเดินมาเหยียบรอบแบนแต๊ดเลยแต่เหมือนมีปลาชนนะครับ เนี่ย โอ้ สภาพ เนี่ยมีตัวครับ ใช้สวยด้วย โอ้ เดี๋ยวจะลองขืนๆดัดดัดกลับดูนะครับไม่รู้ว่า จะใช้ได้เปล่า แต่ต่อลูกข้างต้นไม้เนี่ยครับ มันไม่ค่อยลูกนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ เข้า เข้าแทบทุกรอบครับ อืม แต่รอบนี้เหมือนจะพลาดเปล่า อ้าวมีช่อนป๊อกสองตัว ป๊อกจัดครับ เนี่ยรุ่นนี้ผมปล่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาผมโกหกอ่ะ ปล่อย เดี๋ยวไม่เกิน ปีหน้าก็ ฝนนี่ก็น่าจะครึ่งโลแล้วครับสองตัวเนี้ย มาสรุปผลงานกันครับเมื่อกี้ลูกสุดท้ายไม่ได้ถ่ายเนาะ ไม่เข้าครับ ปลาไม่เข้า โอ้เนี่ยครับ ประมาณสิบกว่าโลอยู่นะครับ โอ้แดดร้อนครับตายอีกแล้วตายสองตัวแล้ว เอา โหร้อนน้ำร้อนอู้เลยครับ นี่ครับ ได้อยู่สิบกว่าอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ